เอาละครับผมกลับมาอยู่กันต่อในชั่วโมงที่2ครับตอนนี้บ่าย
ต้องมองกล้องไหนอ่ะ
2:09 นนะครับผมดีนะที่ตัวเลขและระฆังเนี่ยช่วยชีวิตผมไว้นะครับไม่นั้นผมโดนน้องสองคนแกล้งหนักแน่ๆเลยนะครับผมขอต้อนรับน้องวีกับน้องฟ้อน เย
สวัสดี
้โอ้โหเป็นไงวันนี้หนาแน่นไหมคนบนอัฒจันทร์เต็มเลย
ของคนละ 300 คน
จริงๆตรงนี้อัศจรรย์ 10 ชั้น
ใช่อันนี้เนี่ย
3ล้านคน
50,000 กว่าคนนะฮะ
ว้าว
งานเราเนี่ยไม่แพ้กับเทศกาลที่ผ่านมาเลยนะครับที่อยู่ที่สนามศุภนะฮะนี่ของเรามองสุดลูกหูลูกตานะครับมองไปเจอมุมห้องนะฮะ
อ๋อ
โอเคครับผมเดี๋ยวให้น้องวีกับน้องฟ้อนทักทายผู้ฟังชาว Mellow หน่อยครับ
ได้ครับ
กล้องนี้ใช่ไหมคะ
เอากล้องนี้ก่อนเอากล้องนี้ทาง Facebook ของเราก่อน
กล้องใหญ่ โอเคพร้อมกัน
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง สวัสดีค่ะพวกเรานักแสดงจาก
สวัสดีค่ะ พวกเรานักแสดงจาก The Cheese Sisters ค่ะ
The Cheese Sisters ค่ะ
อีกช่องทางหนึ่งอ่ะโอเควันนี้ได้สัมภาษณ์ถึง4 โมงแน่นอนนะครับเพราะว่าต้องเผื่อเวลาให้แฟนคลับตบมือด้วย นี่นะอีกกล้องหนึ่งช่องทางใหม่ของเราครับไลฟ์ทาง TikTok ครับผมนี่ไลฟ์ก่อนเข้าแล้วด้วย
ใช่
ได้
ได้ยินหมดแล้ว
รู้หมดแล้วพูดความลับไปหมดแล้ว
ร้องอะไรไปบ้าง
อย่าใช้คำว่าแค่ได้ยินนะเห็นพฤติกรรมเลยดีกว่า
ว้า
นะครับผมจับไมค์ร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้มีคนมาดมไมค์ใกล้ๆด้วย
ย
น่ารักทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับอีกหนึ่งช่องทางของเราที่ทำการอัปเกรดเรียบร้อยแล้วนั่นคือทางแอปพลิเคชันของ Mellow Pop นะครับสามารถเข้ามาคุยแชทกันได้แล้วในแอปพลิเคชันเลยแต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่กันในไลฟ์ TikTok แล้วก็ไลฟ์ของ Facebook Mellow Pop ก่อนดีกว่านะครับอ่ะถามก่อนว่าใน
อืม
ตอนของเรา Deliver มันเล่าถึงเรื่องอะไรครับในตอนนี้เนี่ย
ใช่ อืม
ไม่ต้องร้องนะลูก โอ้ตายแล้วนะครับผม
มันเล่าเกี่ยวกับ มิตรภาพเก่าๆแล้วกันที่กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งผ่านการเดินทางไปส่งชีสไปส่งนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือในเรื่องอ่ะเหมือนอ่ะพี่วีรับบทเป็นปราง
ค่ะ หนูเป็นคนขับรถค่ะ
อืม
เห็นแล้วค่ะโอ้
เป็นคนขับรถ
เป็นคนขับรถส่งของรถส่งของแล้วก็มาเจอมิวที่เป็นมิตรภาพเก่า
ทำไม บทสั้นมาก อ๋อ
มิตรภาพเก่าคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระแทกเสียงแน่นมากนะครับมิตรภาพ
มิตรภาพ
มิตรภาพ
เก่า
เก่าใช่
เก่าใช่
แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆ ขึ้นบนรถอะไรอย่างงี้แบบความแบบ ถ่านไฟเก่ามันกลับมาเจอกันอะไรเงี้ยใช่
ใช่ มาดูกันว่าภายในระยะเวลากี่นาทีนะ
เขาบอกพี่มาเดียวบอกว่า30-40 นาที
เออมันจะเปลี่ยนอะไรได้ไหม
อืม
เออบน
บนการเดินทางครั้งนี้
ใช
ใช่ค่ะระหว่างการเดิน
่
เห็นแบบขับรถทั้งเรื่องเลยอ่ะ
ทางนี้
อืมเท่
วิชอบขับรถเหรอคะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ขับไม่เป็นค่ะ
ขับไม่เป็นเหรอ
ใช่ขับไม่เป็นแต่ว่า
แล้วทำไมในเรื่องคือเหมือนมากและเนียนสุดๆอ๋อเข้าใจแล้วนะครับผม
เอ้าเก่งไง
เออ
<laughs> ล้อเล่น
คำอธิบายนี้เข้าใจได้
ล้อเล่นไม่ค่ะคือก็แอคไปแหละก็แล้วก็เห็นในหนังว่าเขาทำท่ากันยังไงอะไรเงี้ยแบบ
อืม
acting
ใช่คนที่แบบว่าขับเป็นเขาก็จะไม่ได้ขับสองมือแบบแข็งๆเขาก็จะเอามือพาดหน้าต่างอะไรอย่างงี้แบบชิลๆ
อ่า เออชิว
อ๋อ
แล้วก็จริงๆมีพี่ พี่เขาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับเหรอไม่มั่นใจ
ๆใช่ใช่อ่ะ
ก็
พี่โปรดิวเซอร์
ก็มาแบบก่อนที่จะถ่าย วันนั้นเลยก็แบบเดี๋ยวมาลองว่าเขาเปลี่ยนเกียร์กันยังไงแบบเวลาขับรถอะไรอย่างงี้ค่ะก็ลองท่าดูว่าต้องทำประมาณไหนอะไรประมาณนี้
อืม ก็คือทำการบ้านสำหรับการขับรถที่เราขับไม่เป็นแต่พอออกมาในภาพแล้วเหมือนกับเราขับรถอยู่จริงๆแล้วก็ดูเหมือนเป็นคนชอบขับรถเพราะว่าเราต้องเป็นคนขับรถส่งของอะมันต้องค่อนข้างคล่องมากถูกไหมครับผมเออปกติแล้วตามนครปฐมนะควันดำแฟดเลยนะแฟดแฟดแฟดขับรั้วพวกกระบะรั้วแต่นี้เป็นแบบน่ารักหน่อยเป็นแบบเออคันเล็กๆขึ้นมาคันนี้
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
สวยไหมตัวจริงพี่ขอถามนอกเรื่องเลย
สวยมากจริงๆเห็นรอบแรกก็รู้สึกว่าคือสีมันสวยมากสำหรับหนู
อืม
ใช่ใช่ใช่
หนูชอบสีมากแล้วแบบมันเป็นรถที่ถ้ามันขับผ่านหนูหนูก็แบบอุ้ย
อืม ต้องมองอ่ะ
มองอะแบบว่ามัน
อ่า
แล้วพอเขาได้เข้าไปนั่งข้างในเขาได้ไปจับอยู่หลังพวงมาลัยเขาเรารู้สึกไง
คลาสสิก ร้อนมาก
ร้อนอ๋อโอเค <laughs> นะฮะ
ไม่มีแอร์
ฟังแล้วก็ชื่นใจนะครับผม
ไม่แต่มันเหมาะกับแบบ รถทริปอยู่นะ road trip ช่วง
อ่
อ
แบบ
า
ช่วงหน้าหนาวแล้วกัน
ืม
ขับกินลมไปเรื่อยๆใช่ไหม
อย่าแต่ช่วงหน้าร้อนนี่ไม่ไปดีกว่า
ตอนจังหวะจอดเซตไฟ
โห
ร้อน
ร้อนมากแล้วแบบส่วนใหญ่เราถ่ายอยู่แค่บนรถด้วยค่ะเพราะว่า
นะ
part เราเป็น
ครับผม
part แบบ deliver
อ่าถามนิดนึงครับว่าพอตอนนี้เนี่ยหนังก็คือเข้าโรงเรียบร้อยแล้ว
อืม
on air อยู่แล้วตอนนี้นะครับใครเข้าไปดูก็เขาก็คง
ค่ะ
feedback กลับมาเยอะแยะมากมายมาถึงตัวน้องสองคนน่ะพอหนัง
อืม
on ไปแล้วสำหรับตัวเรารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีกว่าที่คาด
อยู่ที่คิด
อะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรก
เดี๋ยวที่
ดีกว่าที่คิด
คิดไว้ยังไง
<laughs> ไม่คือตอนแรกเอาตรงๆอะถ้าสำหรับหนูไม่ได้คิดไว้ก่อนว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่ารู้สึกว่าไม่อยากเป็นคนที่คิดไปล่วงหน้าก่อนกลัวว่าถ้าเราคาดหวังแล้วถ้ามันไม่เป็นตามที่คาดมันจะผิดหวังก็เลยพยายามแบบว่าแบงแบงไปเลยค่ะแบบไปดูแล้วออกจากโรงก็แบบไม่คิดว่าเอ้ยกระแสมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่คิดอะไรเลยก็คือเข้าไปอ่านอย่างเดียวแล้วค่อยไปรู้ว่าเขาคอมเมนต์ว่าไง
อืม อืม ครับ
อืมอืม
แต่คือสุดท้ายก็รู้สึกว่า เออส่วนใหญ่ทุกคนชอบตอนของเรามากๆ เพราะด้วยความที่แบบ story เรามันอาจจะแบบว่ามีหลายช่วงเวลาเออ
กลมกล่อมอืม
อืม
กลมกล่อม
เป็น
<laughs> เออ
อืม
กลมๆอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วคนก็ชมว่าแบบว่าเออมีเวลาจำกัดแต่ว่าสามารถแสดงความรู้สึกตัวละครออกมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเออเก่งมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
อืม
อืมโอเคใน part นี้เนี่ยถือว่าน้องๆสองคนน้องวีน้องฟ้อนด์เองคือทำอะไรหลายอย่างมากๆในวงการบันเทิงนี้อะแสดงและร้องเพลงแล้วมาถึงเพลงของประกอบตอนนี้ก็คือร้องประกอบด้วยบ๊ายบายใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าอันไหนยากกว่ากันแสดงกับร้อง
<laughs>
อุ้ย
อุ้ย
มันแบบ
อืม
คนละ feel เนาะ
อืม
คนละมันคนละสาย
เล่าออกมาได้อย่าไปคิดว่าเป็นการระบายเล่าออกมาได้
เออ
มองไปที่สุดอัศจรรย์อีกแล้วเหรอฮะ โอเค
ว่า
ไกลอยู่เหมือนกันนะครับผม
ให้คนอาจจะจันช่วย
<laughs> เออสำหรับหนูหนูว่ามันก็มีส่วนยากในแต่ละของแต่ละสายงานอย่างแบบร้องหนูก็ไม่ได้แบบเป็นนักร้องมาก่อนอะไรเงี้ยก็ร้องจะเรียกว่าเป็น
อืม
ไม่ใช่นักร้องมืออาชีพอะไรเงี้ยเป็นว่าฝึกหัดอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็จะยาก ยากใน part แบบขึ้นเสียงสูงเพราะว่าหนูเป็น
อืม
อืม
คนโทนเสียงต่ำอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็นเรื่องแสดงก็รู้สึกว่ามันก็ยากในเรื่องการเข้าถึงบทตัวละครอะไรเงี้ยว่าตัวละครคิดยังไงอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าคือมันก็แต่ละงานมันก็มีความยากของมันในทุกๆงาน
อืม
อืมแล้วเราชอบอะไรวีส่วนใหญ่แต่จริงๆแล้วเอาตัวเองเลยชอบอะไรมากกว่า
จริงๆชอบ
ชอบอยู่คนเดียว
ชอบ คนเดียว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบชอบทั้งคู่ชอบทั้งคู่นะชอบมันมีเสน่ห์
ชอบอยู่คนเดียวอีกแล้ว ครับผม
ในแต่ละสายงาน
พี่บอกให้ไหมเราชอบร้องเพลง
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่มานั่งเนี่ยพี่ถือไมค์ตอนนี้หนูก็ร้องร้องพี่เอาไมค์ไหมหนู
อ๋อ
ไม่แต่ว่าถ้าในเรื่องสายแบบเพลงอะหนูชอบเล่นดนตรีมากกว่าร้องเพลง
ก็หยิบไมค์ไป อืม อ่าดีนะห้องนี้ไม่มีกีตาร์มีกลองน้องขึ้นไปนั่งอีก
ใช่ ไม่งั้นไม่ได้ถ่ายแล้วรายการหนูนั่งเล่นกีตาร์อยู่
อ่า นั่นนะดินะครับผมมาถึงฟอนแล้วครับ
อ่ะเหมือน
อัพอยู่ดีอัพ
เหมือนกันรู้สึกว่าความยากอ่ะมันมีทุกงานอยู่แล้วอ่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า
ครับ
ถ้าสำหรับหนูให้เลือกสักอย่างหนึ่งก็เลือกไม่ได้เหมือนกันเพราะมันมีความสุขคนละแบบ
ทางอัน
อืม
ทั้งคู่
ทั้งสอง
น่าสนใจสนุกทั้งคู่
เลย ใช่แล้วหนูเป็นคนที่ชอบอะไรใหม่ๆอยู่แล้ว
อืม
เออมันก็เลยยิ่งรู้สึกว่ามันท้าทายดีพอยิ่งเราได้รับโอกาสที่จะ
อืม
ทำ ทำอะไรเดียว
ทำเยอะเลยนะครับตอนนี้
ทำงาน
<laughs> วันนี้ตื่นหรือยังอะ
ทำพันกว่าอย่างเมื่อกี้นะครับ
ไป ว่าไปเรียนมาสอบมา
ไปสอบมาใช่ค่ะ
เอาไปสอบมาด้วยครับ
ใช่ present ใช่เลยจะแบบ
ก่อนหน้านี้นะ โอ้โห
ทำทำทำ
วันนี้ก็มีหนูมีนะมี present project ไม่ไป
ไม่ไปซะเลย
อ๋อบ่ามันเป็นงานที่ทำใน
เออ
อ๋อ
แล้วก็ส่งได้
เออ
อ๋อโอเค
อะไรอย่างงี้ก็เลย
ส่งออนไลน์ได้
ค่ะถ้าสรุปแล้วก็คือว่า
อ่า ชอบ present มากกว่า
ชอบ
<laughs> สรุปแล้ว
คนดูบอกฉันดูอะไรอยู่
ไม่จบว่าไม่จบ
โอเคสรุปแล้วก็คือชอบทุกสายงานอาชีพที่มันอยู่ในวงการบันเทิง
อื
อื
รู้สึก
ม
ม
ว่าทุกอย่างมีทั้งความยากหมดเลยแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถค่ะ
แล้วก็ความน่าสนใจ คือถ้าเราผ่านไปได้มันจะเป็นการ survivor ตัวเองถูกไหมครับ
อืม
เออใช่
ถ้าพูดมาขนาดนี้แล้วทั้งร้องก็ชอบแสดงก็ชอบมีอะไรอีกไหมในวงการที่เราสนใจเหมือนกันแต่ยังไม่ได้อยากทำเอ้ยยังไม่ได้ไม่ใช่ไม่อยากยังไม่ได้ทำ
มี
หนูมี
อ่ะเอาก่อนเอาก่อน
อ่ะฟ้อนต์มาก่อนเลย
พากย์เสียง
อื
เฮ้ย
รู้สึกว่าแบบอยากคือมันยากนะ
ม
ยากมาก
รู้สึกว่ายากมากมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดแต่รู้สึกเป็นอะไรที่มันท้าทายถ้าแบบเราไปดูหนังสักเรื่องหรือการ์ตูนสักเรื่องเราได้ยินเสียงเราในนั้นอะหนูว่าหนูคงจะฟิน
อืม
เขิน
มากๆอะเออแต่รู้ว่ามันไม่ได้ง่าย
อืม มันยากมาก
อืมอืมอืม
รู้พี่เคยเหรอคะ
พี่เคยมีโอกาสลองไป
อืม
อบรมอยู่แล้วเคยลองพากย์แบบซ้อมๆคือเรายอมรับเลยว่าอ่ะภาษาอังกฤษที่เราว่ายากแล้วคือ
อืม อืม อืม
พวกหนังตะวันตกหนังที่แบบเขาพูดภาษาอังกฤษใช้ภาษาอังกฤษกัน
เออ เออ
ว่ายากแล้วหนังจีนยากกว่า
เพราะอะไรคะแบบต้องมี
หนังจีนมัน
feel อย่างเงี้ยเหรอ
เพราะว่าเราไม่รู้ภาษาเขาทั้งหมดว่าเขาพูดประโยคนี้มันจบประโยคตรงไหนห้องตรงไหนภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีเนี่ยยัง
เออ เอ้ย
ฮงเต
พอได้เออเนี่ย
เออต้องพูดให้แบบตรงกับปากนักแสดงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับต้องตรงกับปากต้องตรงกับประโยคต้องขึ้นต้นจบแล้ว
อ๋
เออ
เวลาทำเนี่ย
อ
สมมุติว่าเขา play หนังไปพร้อมๆกันตาเราดูหนังด้วยตาอีกตาหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราแยกยังไงนะฮะตาม
อืม เออ
ก็ต้อง
อ๋อ
เออเข้าใจ
อ่านบทของคนนั้นไปด้วยทุกอย่างต้องลงกันเราต้องใส่ feeling เข้าไปอีกโอ้โห
ยาก หนูเลยรู้สึกว่ามันเป็น
สู้
แต่น่าสนใจ
จุดที่น่าท้าทายอ่ะ
ๆอืม
ครับผม
เออในวงการบันเทิงถ้าแบบอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะลองนะอืม
อืม ดีมากอันนี้ของวีละฮะ
อืมอืมอืม
อืม
เอ้ยเมื่อกี้มันขึ้นมาในหัว
แล้วมันก็อ๋อหลุดไปกับฮ่องเต้แล้วเมื่อกี้
อ๋อ มี <laughs> อยาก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 เล่น MV
อย่าเอ้า
MV แบบ
อันนี้ที่พี่มองอยู่
ไม่ใช่หมายถึงว่า
อ๋อ
เป็นแบบว่ารับเชิญไปเล่นปะ
รับเชิญเป็น MV ใน MV อะไรอย่างเงี้ย
คือไปเป็นนางเอก MV ของศิลปินสักคนหนึ่ง่
ใช
อ่า
ศิลปินที่ชอบก็จะดีมาก
เฮ้ยยัง
อุ้ยอยากด้วยอ่ะ
ปกติเล่นแต่ของตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เรื่องของตัวเองเอามีอย่างหนึ่งอยากเล่นหนังนี่แหละแต่มันเป็นอีกบทไม่
อ๋อ เอาแล้วที่ออ น อ้าว
พี่ฟังหนูก่อน
วีโอเคอ่ะพี่ฟังก่อนพี่ฟังวีก่อน
บทเรียกว่าบทละครที่แบบอยากบทหนังที่แบบอยากเล่นอีกก็คือพูดทุกที่อะอยากเล่นคือให้หนูเล่นเถอะค่ะ
อืม อืม อืม
เล่นเป็นอะไรอยากเล่นบทประมาณไหนบทบาท
อยาก อยากเล่นแนว Four Kings
เออ
เฮ้ย
ใช่หนูอยากเล่นแนวนั้นมาก
พูดเล่นพูดจริงเนี่ย
พูดจริง
จริงเหรอฮะ
พูดจริงพี่ดูยัง She Sister
ยังไม่ได้ไปดูตอนนี้พี่
หนูเหมาะไหมคะ
ทำงานพี่ก็หาเวลานอนก่อนตอนนี้
พี่ ถ้าพี่นอนพอแล้วอ่ะ
โอเค
พี่ไปดู
พี่ไปดูนะ
โอเคได้
บทมันค่อนข้างจะคล้ายแนวแนวนั้นยา
โฟคิง เฮ้ยน่าสนใจ
แต่มันยังไม่แบบยังไม่สุดใช่
อยากเล่นเป็นแนวนั้น
ใช่อยากเล่นแนวนั้น
โอเคนะครับผมถือว่าน่าสนใจมากๆอ่ะ สำหรับตอนของเราอยากจะไม่อยากก็ไม่ได้อยากให้ spoil ขนาดนั้นแต่อยากให้บอกถึงความน่าสนใจที่มากกว่าการแสดงของน้องสองคนแบบจริงๆแล้วคนดูจะได้อะไรจากตอนนี้แล้วก็หรือจะได้จาก หนังเรื่องนี้ The Cheese Sister เนี่ยครับผม
อื
อืมเงียบ
มได้อะไรนอกจากการแสดงของเราเหรอคะ
ใช่แบบคนที่เข้าไปดูจะได้เก็บเกี่ยวอะไรออกมาบ้าง
หนูว่าเขาได้ สำหรับหนูรู้สึกว่าเขาได้แบบว่าระลึกถึงแบบว่า moment หรือว่าสิ่งที่เขาเคยผ่านเคยเจอมาในชีวิตเออเขาน่าจะได้กลับไปอยู่ในความรู้สึกนั้นอีกทีหนึ่งแต่ว่าคงเป็นสมมุติถ้าเขามาดูตอนเราคงไม่ได้ออกมาด้วยแบบว่าความรู้สึกที่แบบค้างคาแต่น่าจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่า
เออ
เข้าใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเป็นการนึกถึงอดีตที่มันเข้าใจอะหนูก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน
อืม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 
อาจจะไปทำให้ในอดีตของใครบางคนที่ยังไม่เคยปลดล็อกอาจจะปลดล็อกก็ได้
เออเออใช่
เอ้
feel นั้น
feel นั้น
ยใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับในเรื่องเนี่ยก็คือพี่ก็ยังไม่ได้ดูนะแต่ว่าดูจาก
อืม
mood แล้วมันก็คือเป็นการทำขนมทำชีสทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมส่งชีสส่งอะไรพวกเนี้ยถ้าให้เปรียบ
เออ
ใช่
เทียบเราสองคนเป็นขนมสักประเภทหนึ่งจะเปรียบเทียบเป็นอะไร
ตอนนั้นอะไรนะ
ตอนนั้นเราน้ำผึ้งมะนาว
เอาตอนนี้ได้ไหม
corn dog ชีสเออ
เอาตอนนี้ ตอนนั้นอะไรเอาตอนนี้ได้ไหมเอาคิดตอนนี้เลย
เพราะว่ามันมีหลายรายการที่ถามคำถามนี้ว่าแบบเออเปรียบเทียบตอนของเราเป็นขนมอะไร
เอาเหรอฮะ โหแมสเลยไม่อยากถามแล้วเปลี่ยน
แมสอะ
เออเปลี่ยนไหมเปลี่ยน
นะเปลี่ยนคำถามได้ไหม
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
คำถาม
นะฮะ
ตลก ค่ะ
เออ
เป็นไงเปลี่ยนเลยนะพี่เปลี่ยนเลยอ่ะถ้าเทียบตัวเองแล้วแบบเปลี่ยนเลย
อะอันนี้เปลี่ยนจริงว่ะ โอเค
เอาจริงๆเหรอ
โอเค อยากให้เปลี่ยนไหม
เออได้ได้
ได้ได้ได้เพราะหนูก็ไม่อยากตอบอันเดิม
ได้ โอเคนะฮะ
แล้วก็บอกเราดีเลยเหรอ
ถ้าเปรียบเทียบ กับนิสัยของแต่ละคนแล้วกัน
อ่าค่ะ
อืม
ชอบ mood feeling ความสัมพันธ์แบบไหนบางคนมันมีคนชอบอินแบบชอบตอนแบบอกหักอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังจะแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยหรือชอบแบบตอน
อ่า อ่า อ่า
in love อะไรเงี้ยเราสองคืนคิดว่า
อ ม
feeling นิสัยเราชอบตอนไหนมากสุดกับความสัมพันธ์
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราชอบดูหนังตอนไหนไม่ใช่แต่หมายถึงในชีวิตเราชอบความสัมพันธ์ตอนช่วงไหนใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเป็นแฟนอย่างเดียวด้วยนะ ใช่ในชีวิตเรา ใช่ใช่
เอามาแล้ว
ช่วงไหนไม่ได้
พอเปลี่ยนปุ๊บยากเลย
อ๋อนึกว่าได้แล้ว
ไอ้ที่ปรบมือคือคิดอยู่
เออในชีวิตจริงเนาะในชีวิตจริง
ที่ปรบมือคือคิด
เออฮะ
ใช่ไหมคะ ความสัมพันธ์ในช่วงไหน
ช่วงสิ้นเดือนพี่ไม่ค่อยชอบเงินมันหมดความสัมพันธ์ช่วงนี้พี่ไม่
เออหนูก็ไม่ค่อยชอบ
ก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน
ค่อยชอบพี่กับธนาคารกับเงินในบัญชีไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่
แป๊บนึงนะมันเป็นอะไรที่แบบ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับผมยัง
แป๊บนึงพี่ต้องแบบ
เออมันต้องใช้ความคิดแป๊บนึง
เออเราแบบ เราอยากจะตอบออกมาให้มันแบบละเอียดถี่ถ้วนมาจากใจที่สุด
อย่าพูดอย่างนั้น
เราอยากตอบออกมาให้ละเอียด
เดี๋ยวมันออกมาไม่ละเอียดถี่ถ้วน
หนูลืมการรายงานครูเมื่อเช้าไปก่อนลูกไม่ต้องละเอียดขนาดนั้น อันนี้ mellow ลูกเอ้ย
อ๋ออ๋อโอเค
วาไรตี้และบันเทิงนะครูไม่ได้มีที่ให้คะแนนลูกเอ๋ย
ไม่ได้ดีแบบนึง
ยังจะไม่ได้อีก
หนูเออหนูได้
หนูได้มาเลยลูก
ถ้าเป็นก่อน <laughs> ถ้าเป็นก่อนหน้านี้จะชอบ ช่วง ช่วงแบบ ความสัมพันธ์ช่วงแบบจีบจีบกันอะ
อ่า
ก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้แต่ว่ามัน
feel puppy love feel แบบเพิ่งรักเพิ่งอะไรนะ
ใช่ใช่รู้สึกว่ามันแบบเอ้ย นึกมันเหมือนยิ้มทุกวันอะแบบว่าเราพิมพ์โทรศัพท์เรายิ้มทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าพอโตโตมันก็ไม่ได้โตมากหรอกหนูว่าแต่ว่า
อ่าอ่า
<laughs> รู้สึกว่าพอโตขึ้นมารู้สึกชอบ อะไรที่มันสบายใจแล้วก็แบบ
ไม่ toxic
ไม่ toxic ใช่ใช่ไม่ toxic คือแค่นั้นก็โอเคแล้วใช่
อืม ใช่ไหมคือพี่ว่าไอ้ช่วงเวลาแบบpuppy
อืม
love หรือว่า in love ในครั้งแรกๆเนี่ยน่าจะเป็นทุกช่วงวัย
อืม อืม
เออ
เออ
อืม
แบบไม่ตั้งแต่เด็กยันโตถ้าเกิดเรามีความน่าสนใจหรือความรักครั้งใหม่อะไรที่เราสนใจใหม่ๆอ่ะเราก็จะเป็นแบบ feel นั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
ลืมของก็น่ารักผ่านไปสัก2-3 เดือนลืมของเฮ้ยทำไมไม่รู้จักจำอะไรมาทั้งตอนแรกน่ารักอยู่เลย แปลกนะไอ้ความสัมพันธ์นี้แปลกมากใช่ป่ะ
ชอบอะไรตรงอะ
ตอนแรกๆอะไรก็น่ารักอุ้ย
บอบบี้ love กันเริ่มเป็น toxic แล้ว toxic เลย
ถอดรองเท้าแบบอุ้ยเกะกะอุ้ยถอดรองเท้ามันไม่เป็นระเบียบเลยหลังๆคนเก็บมันเหนื่อยนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
พี่เป็นแบบนี้หรือเปล่าฮะ น่าจะเอามาจากชีวิตพี่
พี่ระบายให้ฟัง
อ๋อโอเค
เป็นเรื่องของเพื่อนๆพี่เอาไว้คุยเข้าสังคมลูกใช่
อ๋อ อ๋อ
นะครับผม <laughs>
เฮ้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 
มาถึงฟ้อนด์ชอบอะไรนะคะ
ตาแข็งเลย
ใช่ใช่นะฮะ
อ่ะหนูเหมือนกันหนูรู้สึกว่าถ้าเป็นช่วงความสัมพันธ์ชอบช่วงที่มันไม่มีการผูกมัดเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอรู้สึกว่า ชอบตอนนั่นแหละแบบแอบชอบช่วงกำลังแบบว่าความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างชอบแต่แบบไม่มีใครกล้าบอกใครอะไรอย่างเงี้ยชอบื feel นั้นมากกว่าแล้วก็แบบ
อ ม
อืมอืม
ใช่ไหม
เออเหมือนอารมณ์แบบสมมติมัธยมอย่างเงี้ยเราแบบว่าเฮ้ยแอบชอบรุ่นพี่คนเนี้ยก็ต้องแบบพยายามไปเจอเขาที่โรงอาหารหรือว่าหลังตึกนี้บ่อยๆ
อืมใช่ใช่ อ่าอ่า
ไม่ว่าเขาจะอยู่ไหนเราจะพยายามไปเจอ
แต่เราก็ ใช่แต่เราก็จะทำเป็นเหมือนแบบ
ไม่ได้
ไม่
เอ
ตั้งใจ
สนใจไม่สนใจแต่พอเขามองหรือเขาแบบว่าคือพอเราได้ข่าวจากเพื่อนว่าเฮ้ยพี่เขาแอบมองเราอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกฟิน
อ
อ่า
แบบว่า
อืม
รู้สึกชอบในจุดเล็กๆ moment อะไรพวกเนี้ยคือแบบชอบ
เอ้ย
ความสัมพันธ์
อืม
หนูก็เป็นแต่พอได้ผูกมัดปุ๊บอะมัน
ตอนนั้น อืม
มันจะเป็นแบบผูกมัดปุ๊บเอ้ยพี่เขาอยู่โรงอาหารเฮ้ยเราอยากกินใต้ต้นไม้ไง ทำไมอ่ะทำไมกินตรงนี้กับเราไม่ได้อ่ะต้องไปกินโรงอาหารตรงนั้นทำไมอ่ะ ใช่ไหมมันพอผูกมัดปุ๊บแต่ตอนแรกเขาอยู่ไหนเราไปนั่น
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออ
แต่พอเขาอยากนั่งที่เดิมมานั่งนี้ได้มะ
ใช่ เออ
ทำไม
ใช่ใช่ใช่
ทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันเออ
เนอะตอนนั้นแบบอุ้ยน่ารักตามเขาไปเขามาตอนนี้เขาไม่มาด้วยเอาโกรธเฉยเลย
เออ
มีปัญหานะครับผมความสัมพันธ์มันตลกเห็นไหมพี่บอกแล้วนะครับผมก็น่าสนใจถือว่านี้ดีคำถามนี้ดีดีกว่าเป็นขนมหวานอะไรนะครับผม
เออ
โอเค
รู้สึกชนะแหละไม่เหมือนรายการอื่น
โอเค นะครับผมมีอะไรอีกไหมครับที่จะเป็นผลงานต่อไปแล้วก็ในวงการที่แบบเฮ้ย อันนี้ไปละเล่นบทบาทแบบหนูอยากเล่นแบบโฟคิงกับพี่
เอ้ย
อุ้ยก็หนูอับพักเสียงจริงหนูก็อยาก
อันนี้อยากพากย์เสียง ยังมี
ทำหลายอย่างเป็นนางเอก MV ก็อยากยังไม่
<laughs> โอเค
หนูว่าหลายคนในวงอยากเป็นนางเอก
เคย เออ
MV ใช่
ใช่มันคือสิ่งที่แบบเออแบบอยากทำในวงการบันเทิงอ๋อแต่มี
อืมโอเค
อืมอืม
สิ่งหนึ่งที่รู้สึกแบบไม่ถูกจริตในวงการบันเทิง
เฮ้ยอันนี้น่ากลัวเฮ้ยอันนี้
อุ้ย น่า
ว่า
เป็นสิ่งน่าสนใจ
สนใจ
น่าสนใจเพราะเคยลองทำนิดนึง
มันจะมีคนที่แบบรู้ว่าชอบอะไรแล้วก็ไม่ชอบ
คือ
ใช่
อะไรอ่ะ
เดินแบบ
อุ้ยหนูอยากเดินแบบมาก
อันนี้อยากทำไมถึงไม่ชอบเดินแบบ
อ่ะเพราะด้วยความที่อ่ะจริงๆคนตัวเล็กก็สามารถเดินได้เหมือนกัน
ใช่
อืมอืมอืม
แต่ว่าหนูอาจจะเป็นคนที่ รู้สึกว่าเป็นนางแบบมันต้องมีความมั่นใจสูงด้วยแล้วก็
อืม
อ๋อใช
แบบมันจะต้องมี
่
taste หรืออะไรบางอย่างซึ่งแล้วมันจะต้องมีความอดทนในการที่จะใส่ส้นสูงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ก่อนเคยแบบเฮ้ยหรือเราจะมาเวนางแบบดิไปแบบประกวดเดินแบบตอนเด็กๆก็มีแต่รู้สึกมันไม่ใช่เพราะว่าใส่ส้นสูงแล้วต้องมายืนรอหลังเวทีเป็นชั่วโมงหนูไม่
อ๋
แต่เราชอบมี
ไหวอ่ะ
อ
แบบชอบคิดว่าชอบเดินแบบแต่อุปสรรคระหว่างการทำงานเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา
เออ เออมัน
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วก็รู้สึกว่าพอไปเดินไม่ได้มีความสุขเท่ากับทำสิ่งอื่นในวงการบันเทิง
อืม
อืม
ขนาดนั้นเออก็เลยรู้สึกว่าเออเดินได้ทำได้แต่ว่าถามว่าชอบขนาดนั้นไหมก็ไม่เออเป็น
อื
อืม
สิ่งเดียวที่รู้สึกว่าเออยังไม่ได้ถูก
ม
ถ้าต้องทำเป็นอาชีพอาจจะไม่ชอบอย่างนั้นใช่ไหม
จริตเราขนาดนั้น ใช่แต่ว่าถ้าแบบว่าเป็นจ็อบเสริมๆไปถ้าเขาเห็นว่า
เป็นเกรส
ใช
แบบเราไป่เป็นแบบเขาเรียกว่านางแบบพิเศษที่เขาแบบอยากได้เราอยู่แล้วเราเป็นแบบเฮ้ยเราต้องการเป็นตัวตนเราเป็นยังไงเป็นไป
อ่าใช่ใช่ใช่ อันนั้นก็ยินดีนะหนูยินดีเหมือนกันใช่
โอเคนะครับผมถือว่าเจ๋งมากๆหลังจากนี้จะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามอีกไหมครับ
ค่ะ อืมก็คงเป็นแบบว่าซิงเกิลของ BNK48 ต่างๆก็งานในวงแล้วก็งานนอกก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่าก็ฝากติดตามยังไงใดๆก็ติดตามได้ในรายละเอียดเพจ Facebook BNK48 ค่ะ
ค่ะของหนูจริงๆอาจจะมีคอนเสิร์ต
อืม
อืม
อินดี้แคมป์ค่ะ
อ่า
ช่วง
อืม
ปลายธันวาประมาณนั้นค่ะที่เชียงใหม่ก็รอติดตามรายละเอียดได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะอ้อ
อืมโอเค
อีกนิดนึงหนูมี
ครับผม
นึกออกมีวงคาร่าก็คือเป็นคนใน
อ๋อ
BNK เนี่ยแหละค่ะก็เข้าไปรวมกลุ่มกันเป็นอีกวงหนึ่งชื่อว่าวงคาร่า
ครับผม เป็น เหมือน unit ย่อยออกมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่จะทำเป็นเพลงอีกแนวหนึ่งอีกสไตล์หนึ่งที่น่าจะเป็น
อืม
feel T-pop
อืม
หน่อยก็อาจจะปล่อยแล้วก็ปล่อยเพลงปล่อยซิงเกิลออกมาประมาณปีหน้าเนี่ยแหละค่ะฝากติดตามด้วยเหมือนกันค่ะ
อาโอเคนะครับผมหลังจากที่ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าตั้งแต่สถานการณ์บ้านเมืองเราเนี่ยกลับมาจัดงาน
ใช่ อืม
festival ได้อะไรได้เนี่ยก็จะมีเทศกาลดนตรีเนี่ยต่อแถวกันมาเต็มไปหมดเลยรวมถึงก็จะมีน้องๆไปแจมด้วยในบางเทศกาลอะไรอย่างงี้ถูกไหมครับผมถามเราหน่อยดีกว่าอีกนิดหนึ่งเราอยู่ในช่วงยุคที่มันเป็นช่วงที่ล็อกดาวน์กันมาเนาะหลายปีเลยอะกับตอนนั้นกับตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างหุ้ยแบบเราได้กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้วได้ออกไปทำอะไรที่มันไม่ต้องเป็น
อืม ใช่ ค่ะ อืม อืม
new normal ที่มันแบบโอ้โหเคร่งครัดไปหมดไปไหนก็ไม่ได้นู่นก็ปิดนี่ก็ปิดอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
อืม อืม อืม
ในฐานะวัยรุ่นยุคนี้แล้วกันไม่รู้ว่าเพราะไลฟ์สไตล์มันก็อาจจะต่างกันนะฮะ
อ่ะ อ่ะ คิดออก อืม อ่ะถ้าสำหรับหนูหนูรู้สึก happy มากปลดล็อกทุกอย่างรู้สึกมีอิสระตอนช่วงที่มันยังมีความแบบล็อกดาวน์ต้องกักตัวอะไรอย่างเงี้ยมีช่วงหนึ่งที่หนูแบบไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิตคือเครียดมากไม่เคยรู้สึกอยู่บ้านแล้วมันเครียดขนาดนี้แล้วเป็นคนที่แบบตอนแรกโหยหาวันหยุด
อืม อืม
แต่พอโหยหาเวลาว่างแบบเออเคยคิดว่าอยากมีสักวันที่แบบมีช่วงหนึ่งไหมที่เราจะได้แบบเอาแต่นั่งนั่งนอนนอนดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอถึงวันนั้นจริงๆอ่ะกลับรู้สึก เราอยู่เรารู้สึกไม่มีค่าทำไมเราอยู่ชีวิตแบบว่าว่างๆไปวันๆไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันกลับกลายเป็นความรู้สึกอย่างนั้นมากกว่าไอสิ่งที่เคยคิดว่าถ้าเรามีวันว่างเราจะดูหนังดูซีรีส์กินให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยพอมันมาจริงๆอ่ะหนู
อืม
ดูจนหมด
ไม่ทำ
ดูจนหมด
หนูไม่ดูนะหนูไม่ทำอะไรสักอย่างเลยเพราะหนูรู้สึกว่าหนูทำแล้วรู้สึกแบบรู้สึกผิด
อืม
อ๋อ
เออมันกลายเป็นรู้สึกแบบเบื่อแล้วรู้สึกอยากทำงานอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากมีอิสระอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่อยากปล่อยวันเวลาว่างๆไปเฉยๆใช่คือถ้าสมมติว่ามันมีแบบวันสองวันก็คือโอเคให้โอกาสตัวเองได้พักอะไรอย่างงี้บ้างแต่ว่าถ้าแบบ
อืม อยู่นิ่งๆเฉยๆผ่านไป แค่นั้นพออืม
แค่นั้นพอแต่ถ้าว่างเยอะๆอะไม่ชอบแหละเริ่มรู้สึกแบบ
อืม
อืม
เอ้ยเราใช้ชีวิตแต่ละวันไม่คุ้มอะเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ของวีล่ะครับ
โห
โห น้องตอบไปซะเยอะเลยให้หนูตอบอะไรนะพี่
คือหนูเป็นเหมือนฟอนนะแบบว่า
โอเค
อืม
คือหนูเป็นพวกชอบเล่นเกมใช่ไหมคะ
ครับ
แต่มันจะเป็นการเล่นเกมแบบรู้สึกผิดกับตัวเองตลอดเวลาแบบว่าทำไมไม่เอาเวลาไปทำอย่างอื่นวะอะไรเงี้ยแบบว่ายิ่งแบบช่วงหยุดยาวๆหนูก็เล่นเกมเลยเล่นแต่ว่าจะเล่นด้วยความรู้สึกแบบ มันสนุกนะแต่มันแบบ
อืม
เอาไปนั่งอ่านหนังสืออะไรเงี้ยจะเก่งขึ้นวะอะไรเงี้ย
เออแต่ขณะนี้ก็คือแค่คิด
แต่ก็เล่นนะ
ใช่แค่คิด
ยังเล่นอยู่
ยังเล่นอยู่
เล่น
แสดงว่าหนูชอบเล่นเกม
นะ
นะฮะเออ
ใช่แต่มันจะรู้สึกแบบไม่สนุกไม่สุดอะไรประมาณนั้นค่ะ
อ่า
เพราะความรู้สึกหนูมาทั้งหมดแล้วครับมันคือตอนที่หนูเล่นเกมแต่ว่ายังไม่ได้ไปทำอย่างอื่น
แต่ว่า อืม ใช่ <laughs> ใช่ค่ะแล้วแต่ว่าแบบพอมัน
ใช่ไหมคะ <laughs>
อืม
หนูก็ยังรู้สึก มันก็ยังรู้สึกทุกวันนี้มันยังไม่ปลดล็อกขนาดนั้น
อืม
หรอก
มันก็
อืม
อะไรเงี้ย
ยังมีใช้คำว่าเราอยู่กับมันแบบ new normal ที่มันต้องอยู่กันไปเพราะมันก็
เออ
อืมอืมอืม
กลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วแต่ชีวิตคนเราก็ต้องดำเนินต่อไปมันต้องออกไปใช้ชีวิตด้วยนะฮะ
ใช่ ยิ่งล่าสุดหนูไปฮ่องกงมา
ใช่ อืม
เขาห้ามถอดแมสเลยเออหนูใช่แบบว่าแต่ว่าวันที่หนูกลับอ่ะเขาเพิ่ง
ที่ฮ่องกงเหรอครับ โอ้
ปวด
ปลดแต่ว่าเขาไม่ได้แต่ถอดคือเขาบังคับใส่แมสตลอดเวลาแต่ว่าเหมือนเขาเคร่งมากๆที่ฮ่องกง
อืม แค่เขาก็ตอนที่ปลดก็คือแค่ไม่ได้มีกฎหมายว่าคุณจะทำผิดกฎหมายแต่ก็ยังขอความร่วม่มืออยู่
ใช คือถ้าถอดแมสแล้วเขาเจอแล้วแบบ
อืม
ถอดถ่ายรูปถอดได้แต่ว่าถ้าถอดแล้วถอดเดินแบบ20,000มั้งถ้าหนูจำ
โอ้โห
ใช่แบบว่า
อืม
โหดมากหนูรู้สึกว่า น่าเบื่อแล้วโลกนะแต่
อ่
แต่
ว่า
า
ว่าบ้านเมืองเขาตอนโดนเขาโดนหนักกว่าเรามาก
เมื่อไหร่มันจะหาย ใช
แบบโห่ดมากๆคือต้นทางด้วยซ้ำตรงแถบๆนั้นนะฮะก็ต้องเข้าใจได้อะไรครับ
อืมอืม อืม
วันนี้ขอบคุณน้องสองคนมากนะฮะ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ที่
ะ
ค่ะ
มาแชร์ประสบการณ์นั่งคุยกันแบบสนุกๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ The Cheese Sister นะครับผมไปดูในโรงภาพยนตร์ที่น้องบอกว่าแทบจะทุกตอนได้เก็บเกี่ยวอะไรแน่นอนแต่ตอนของน้องวีและฟ้อนด์เนี่ยคุณอาจจะได้ปลดล็อกกับสิ่งที่มันเคยค้างคาใจคุณเมื่ออดีต
อืม
ลองไปดูนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมเอาละฮะอันนี้ใส่เพลงไปด้วยไหมครับผมอ่ะไปฟังเพลงที่น้องร้องประกอบด้วยนะครับผมกับเพลง
ว้าว เย้
Bye Bye ครับผมวันนี้สวัสดีฮะไปฟังเพลงกันเลย
สวัสดีคร
ไอัดอลเพลย์รูม
บ
ช่วงไอดอล